สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนทำ square pop up นะคะ หรือว่า pop up สี่ด้านมาดูกันมีสี่ด้านยังไง มีสี่ด้านนะคะ เหมาะสำหรับใช้เป็นสื่อการสอนหรือนักเรียนจะเอาไปใช้นะคะทำรายงานวิชาอื่นก็ได้เนาะปิดออกมาก็จะเป็นเหมือนสมุดหนึ่งเล่มนะคะ มาดูอุปกรณ์กันว่ามีอะไรบ้าง
ประมาณ ใช่
อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ กระดาษสีค่ะ เลือกสีตามใจชอบเลย ไม้บรรทัด กาวนะคะ กรรไกร แล้วก็ดินสอค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำกระดาษสีมาตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อันนี้ครูกำหนดให้ขนาดเป็น 25 คูณ 25 เซนนะคะ ต่อมา พับครึ่งค่ะ กรีดให้เป็นรอยชัดเจน แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ กรีดให้เป็นรอยชัดเจนนะคะ เสร็จแล้วกางมันออกมาค่ะ เราก็จะได้ 4 มุมนะคะ ขั้นตอนต่อมาเรียนนำไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้น เราจะเลือกสี่เหลี่ยม1ช่องนะคะ แล้วก็ วัดออกมาประมาณ 2 เซนค่ะ วัดเสร็จแล้วขีดเส้นค่ะ ขั้นตอนต่อมา เลือกมุมนะคะ ตรงกึ่งกลางแล้วก็ขีดเฉียงหน่อย คล้ายๆกับปีกอะค่ะ ปีกกล่อง ขีดเลยนี่ แล้วก็เอากรรไกรนะคะ ตัด ตามรอยดินสอที่นักเรียนวาดไว้เลย ตัดมันออกมาเลย ตัดเลยนะคะ เราก็จะได้เป็น กระดาษนะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้ ที่ลักษณะเหมือนปีกนะคะนี่ ขั้นตอนต่อมาทากาวค่ะ ทากาวลงไปบริเวณปีกที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ ทาลงไปเลย ทากาวเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียน ทำแบบนี้นะ นำปีกนะคะซ้อนไปใต้ฐานสี่เหลี่ยมค่ะ รีดมัน รีดลักษณะ นี่สี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ขั้นตอนต่อมานี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ กลับด้าน แบบนี้นะคะ ด้านปีกอยู่ตรงนี้นะ จับนะคะ มันจะมีรอยอยู่แล้วจากการที่เราพับไว้ในขั้นตอนแรกนะคะ จับแบบนี้นะ พับ ไปเลย แล้วก็กรีดค่ะ ให้เป็นรอยชัดเจน กรีดไปเลยนี่ ให้มันเรียบ นะคะ เสร็จแล้วกระดาษที่มีหน้าตาแบบนี้ นี่นะ วางไว้ค่ะ สมมติว่าทำเสร็จแล้ว 4 อันนะคะทำให้ครบ 4 อัน เพราะว่ามันเป็น 4 ด้าน เราต้องการใช้กระดาษ 4 อัน นะคะวางเรียงไว้นะคะ ทั้ง 4 อัน แล้วก็ เอากาว ทาไปที่อันแรกค่ะ ทาไปเลย 4 ด้านค่ะ ลักษณะแบบนี้นะ ให้ด้านแหลม หันไปทางนี้นะคะ แล้วก็ เอา อันถัดไปนะคะ หันไปทางเดียวกันนะคะ แล้วก็นี่นะ ด้านแหลมหันไปทางเดียวกัน แล้วก็วางทับไปเลยบนกาวที่เราทาไว้ รีดให้เรียบค่ะ อันต่อไปก็เหมือนกันนะคะ เอาด้านแหลม
ทำแบบนี้นะคะจนครบ 4 อัน วางทับไปเลย รีดให้เรียบนะคะนี่3สีแล้วนะ อันสุดท้ายค่ะ สิ่งสำคัญคือหันด้านแหลมนะคะให้มันไปทางเดียวกันไม่งั้นมัน
ด้านนะ ไปเลยให้เรียบครบแล้วค่ะ 4 ด้าน เสร็จแล้วรอให้กาวมันแห้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ Pop up สี่เหลี่ยมนะคะ มี 4 ด้านนะคะ จริงๆแนะนำว่าถ้าไม่ใช้เป็นกระดาษสีแบบนี้นะคะ ให้ใช้เป็นกระดาษแข็ง แทนนะคะ เพราะว่า มันจะค่อนข้างแข็งแล้วก็อยู่ทรงกว่านี่แข็งแรงกว่าค่ะ แล้วก็หากระดาษสีสวยๆนะคะ มาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เองง่ายๆเราก็จะได้ เล่ม pop up นะคะ ที่สวยงามทำเอง ใช้เวลา พียงแค่ไม่กี่นาทีนะคะ